ครับ สวัสดีครับครูปอนะครับ ในช่อง SMS Music นะครับ วันนี้จะมาสอนเพลงที่กำลังมาแรงนะครับ ขอให้ความเสียใจฉันหายไปกับฝนนะครับโอ้ชื่อเพลงยาวใช้ได้เลยนะ ทีนี้ในเพลงนี้นะครับก็จะบอกว่าสำหรับคนที่มือใหม่นะหัดเล่นนะ ก็ฝึกเล่นได้นะครับ เพลงนี้ก็ไม่ยากมาก แต่มันจะไปติดอยู่บางคอร์ดใช่ไหมอ่าเดี๋ยวสอนให้ แต่อันนี้จะสอนเป็นเวอร์ชันง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นได้แล้วเนี่ยอยากเล่นไปกับเพลงเลยเนี่ยก็ไป part ที่สองนะครับไปเล่นอันนั้นได้เลยนั่นจะเป็นคอร์ด original เลยนะครับ เพลงนี้มันอยู่ในคีย์ C นะครับ แต่ที่มันยากขึ้นมาเนี่ยมันมีตัว F minor ใช่ไหมครับที่ขึ้นมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคอร์ดกันก่อนนะครับ ว่ามันใช้คอร์ดอะไรบ้างนะครับในเพลงนี้ คอร์ดที่ใช้นะครับก็จะมีคอร์ด C นะครับ คอร์ด A minor นะครับ คอร์ด D minor นะครับ เราต้องฝึกจับคอร์ดก่อนนะ แล้วก็คอร์ด G นะครับ แล้วก็มันจะมีคอร์ดเสริมนะครับ ก็มี เอ เซเว่น ตัวนี้นะครับที่เสริมขึ้นมา แล้วก็มีคอร์ด F minor นะครับ ตัวนี้จริงๆจะจับเป็น F ปกติก็ได้นะครับ ถ้าในเพลงนะ ก็ไม่ได้แบบว่าต้องขนาดแบบว่าเป็น F minor แต่ถ้าจับ F minor ได้นะครับ หรือทาบได้ก็จับมาด้วยนะ โอเค ทีนี้เพลงเนี่ยมันใช้ pattern ในการดีดที่แบบสบายๆนะครับ ก็คือเป็น pattern ลงลงขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นลงอ่าอ่าประมาณนี้นะครับอ่าลองดีดไปพร้อมกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวเปิด metronome ความเร็วมันอยู่ที่ เก้าสิบห้า ประมาณนี้นะครับอ่าจับคอร์ด C นะ one two three ไปลงลงขึ้นขึ้นลงอ่าลงลงขึ้นขึ้น อ่าประมาณนี้ทีนี้มาลองเปลี่ยนคอร์ดกันดูนะครับ เดี๋ยวมาดูในเซตคอร์ดนะ เดี๋ยวเอาเซตที่เป็นคอรัสมาสอนก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าคอรัสเนี่ยมันร้องซ้ำบ่อยนะครับ แล้วก็มันเป็นเซตที่ผมว่าไม่ยากมาก ในคอรัสนะครับจะมี C สอง ห้องนะครับ A minor หนึ่ง ห้อง แล้วก็เป็น เอ เซเว่น หนึ่ง ห้องนะครับ แล้วก็ไป D minor สอง ห้อง แล้วก็ G สอง ห้องนะครับ เดี๋ยวเราเปิด metronome ไปด้วยเลยนะครับอ่าอ่ามาลองพร้อมกันนะครับ one two three five แล้วก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ อีกรอบหนึ่งทำเข้มแข็งต่อไม่ไหว อ่าประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดู pre-chorus นะครับ pre-chorus ก็คอร์ดไม่เยอะเหมือนกัน เป็น D minor สอง ห้อง C สอง ห้อง D minor สอง ห้อง แล้วก็ G นะครับสองห้องนะครับอ่าลองดู pre-chorus นะ one two three ไป โอเค ทีนี้เป็นท่อน verse นะครับ ท่อน verse มันก็จะเล่นเหมือนเดิมสองรอบนะครับ ก็จะมี C สองห้อง A minor หนึ่งห้องนะครับ เอ เซเว่น หนึ่งห้องนะครับ D minor สองห้อง แล้วตรงนี้ที่มันเป็น F minor นะครับ เราเล่นเป็น F ปกติก็ได้นะครับ แล้วก็ไป G นะครับ ก็เล่นวนสองรอบนะครับ แต่ใครจับ F minor ได้ก็จับไปเลยนะ โอเค มาลองดูกันเล่นสองรอบนะครับ one two three five อ่าเมื่อกี้ในรอบแรกเนี่ยผมเล่นเป็น F ปกติใช่ไหมครับ แต่ในรอบสองเนี่ยผมเปลี่ยนใส่ไป F minor นะครับ แต่ F เหมือนเดิมก็ได้นะ อันนี้ให้รู้ว่าไอ้ตรงที่เป็น F minor ตรงนั้นจะเป็น F ก็ได้นะครับ ทีนี้แนวทางในการฝึกเราก็ไปดูนะครับ ฝึกซ้อมแต่ละเซต พอเราเริ่มคล่องแต่ละเซตแล้วเราก็เอามารวมกันนะครับ วันนี้ก็หยิบกีตาร์นี่ Tiger Rogen นะครับ เป็นกีตาร์ลายสวยงามนะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สนับสนุนช่องนะครับ ถ้าสั่งซื้ออุปกรณ์ดนตรีหรือกีตาร์ของเราก็รับรองว่าเล่นเป็นแน่นอนนะครับ จะมีเราเป็นที่ปรึกษานะครับ โอเค ยังไงก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มีดาวน์โหลดคอร์ดนะครับ แล้วก็ถ้าฝึกยังไงดูในคำอธิบายด้านล่างนะมันจะมีเวลา แล้วก็ย้อนกลับไปฝึกดูวนๆหลายๆรอบนะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ไพเราะดีนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ